ไม่ผิดเลยที่จะอ่อนแอบ้างก็ได้ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ทุกคนเหมือนถูกผลักดันให้แข็งแกร่งตลอดเวลา เรามักจะได้ยินคำพูดที่คอยตอกย้ำว่า เธอต้องสู้สิ ต้องเข้มแข็งสิ หรือไม่ก็ อย่าร้องไห้เลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำพูดเหล่านี้แม้จะฟังดูเหมือนกำลังใจ แต่ลึกๆแล้วมันกลับทำให้หลายคนรู้สึกกดดัน ว่าต้องทำตัวให้เข้มแข็งเสมอ จนลืมไปว่า ความจริงแล้ว เราก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีทั้งวันที่ยิ้มได้ และวันที่แทบไม่ไหวเหมือนกัน การอ่อนแอไม่ใช่ความผิดพลาด และไม่ใช่จุดบกพร่องที่ทำให้เราไร้ค่า ตรงกันข้าม ความอ่อนแอคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ มันคือสัญญาณบอกว่าเรายังรู้สึก เรายังมีหัวใจที่เจ็บได้ ร้องไห้ได้ และหวังได้ การอ่อนแอไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการยอมรับตัวเอง หลายคนกลัวที่จะอ่อนแอ เพราะคิดว่ามันคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การยอมรับว่า ตอนนี้ฉันไม่ไหว กลับเป็นความกล้าหาญรูปแบบหนึ่ง การที่เรากล้าเปิดใจและเผชิญกับความรู้สึกแท้จริงของตัวเอง แสดงว่าเรากำลังซื่อสัตย์กับหัวใจ ไม่ได้ปิดบัง ไม่ได้หนี ความเข้มแข็งแท้จริง ไม่ได้เกิดจากการไม่ล้ม แต่เกิดจากการที่เรากล้ายอมรับว่าเราล้ม แล้วค่อยๆลุกขึ้นใหม่ต่างหาก สังคมที่บอกให้เราแข็งแกร่งตลอดเวลา ทุกวันนี้เราถูกโอบล้อมด้วยภาพความสำเร็จบนโซเชียลมีเดีย เราเห็นคนอื่นใช้ชีวิตหรูหรา ประสบความสำเร็จ ได้รับคำชื่นชม มันทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเข้มแข็ง ต้องเก่ง ต้องดีพอ เพื่อไม่ให้ตัวเองดูด้อยกว่าใคร แต่สิ่งที่มักถูกซ่อนอยู่หลังภาพสวยงามเหล่านั้น ก็คือความเหนื่อย ความล้มเหลว และความอ่อนแอที่เขาไม่ได้โชว์ให้เราเห็น จริง ๆ แล้วทุกคนต่างก็มีด้านที่ไม่ไหว เพียงแต่ไม่ได้เปิดเผยออกมา ดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกอ่อนแอ คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย คุณไม่ได้ด้อยกว่าใครเลย คุณแค่เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนบนโลกนี้เลย น้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่คือการปลดปล่อย หลายครั้งที่เราฝืนกลั้นน้ำตาเอาไว้ เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าเรากำลังเจ็บ แต่การร้องไห้ไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย มันคือกระบวนการที่ธรรมชาติออกแบบมาเพื่อปลดปล่อยความกดดันในใจ เหมือนกับฟ้าที่ปล่อยฝนเพื่อชะล้างความร้อนอบอ้าวออกไป น้ำตาก็ทำหน้าที่เดียวกัน มันช่วยให้ใจเราผ่อนคลาย และพร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณร้องไห้ อย่าตำหนิตัวเองเลย เพราะนั่นคือสัญญาณว่า คุณยังรักตัวเองมากพอที่จะปล่อยความเจ็บออกมา การอ่อนแอช่วยให้เราเห็นคุณค่าของความเข้มแข็ง ลองคิดดูสิว่า ถ้าเราแข็งแกร่งตลอดเวลา ไม่เคยรู้จักคำว่าเจ็บปวดเลย เราคงไม่เข้าใจถึงความหมายแท้จริงของคำว่าเข้มแข็งด้วยซ้ำ ความอ่อนแอเปรียบเสมือนเงา ที่ทำให้เรามองเห็นความสว่างชัดขึ้น วันที่เราอ่อนแอ จะทำให้เราเห็นความสำคัญของเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆ ครอบครัวที่คอยปลอบ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่พยายามลุกขึ้นใหม่ต่างหาก มันคือบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่า การเข้มแข็งจริง ๆ ไม่ใช่การไม่ร้องไห้ แต่คือการร้องไห้แล้วลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง การอ่อนแอคือสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ความอ่อนแอทำให้เราใกล้ชิดกับคนรอบข้างมากขึ้น เพราะมันเปิดโอกาสให้เราได้แสดงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง การเล่าเรื่องราว ความกังวล หรือการบอกว่า ฉันไม่ไหว ทำให้คนอื่นเห็นว่าเราก็มีมุมที่เปราะบาง และบางครั้งมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แข็งแรง ความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ได้สร้างขึ้นจากรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการแบ่งปันทั้งรอยยิ้มและน้ำตา วิธีโอบกอดความอ่อนแอของตัวเอง ยอมรับมัน หยุดบอกตัวเองว่าไม่ควรร้องไห้ ไม่ควรท้อ เพราะความรู้สึกไม่ใช่สิ่งผิด พูดคุยกับใครสักคน การแบ่งปันช่วยลดน้ำหนักของความเจ็บลงได้ เขียนความรู้สึกออกมา บางทีการเขียนก็ช่วยระบายสิ่งที่พูดออกไปไม่ได้ ให้เวลากับตัวเอง อย่ากดดันให้ต้องรีบหายดี ทุกอย่างต้องใช้เวลา มองความอ่อนแอเป็นครู ทุกครั้งที่อ่อนแอ มันกำลังสอนบางสิ่งให้เราเสมอ สุดท้ายแล้วอย่าลืมว่า ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์ว่าเราจะต้องเข้มแข็งตลอดเวลา มันมีไว้เพื่อเรียนรู้ เติบโต และยอมรับทุกด้านของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านที่สว่าง หรือด้านที่เปราะบางก็ตาม ไม่ผิดเลยที่จะอ่อนแอบ้างก็ได้ เพราะมันคือช่วงเวลาที่ทำให้เราได้พัก ได้ฟื้น และได้กลับมาเข้มแข็งอย่างแท้จริงอีกครั้ง หากวันนี้คุณกำลังเหนื่อย กำลังรู้สึกไม่ไหว อย่าลืมบอกตัวเองว่า มันไม่เป็นไรเลยที่จะพัก ไม่ผิดเลยที่จะอ่อนแอ และไม่จำเป็นต้องยิ้มให้โลกเห็นเสมอไป คุณแค่ต้องยิ้มให้หัวใจของตัวเองบ้างก็พอ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมติดตาม You Know รึเปล่า ช่องที่ตั้งใจแบ่งปันกำลังใจ และเรื่องราวฮีลใจ ให้คุณก้าวผ่านทุกวันไปด้วยกันนะครับ